สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับผมกับช่องของเรานะครับผม MTP 422 นะครับผม ก็หลังจากที่ห่างหายไปเกือบประมาณ 1 สัปดาห์นะครับ ก็ตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะครับ ก็หลังจากหายไปนะครับ ต่อคลิปของเราก็มีผู้ชมยอดวิวเพิ่มมากขึ้นนะครับ แต่ก็ได้รับคำติชมมาพอสมควรเหมือนกันนะครับ เรื่องเกี่ยวกับเสียงพากย์นะครับ แล้วก็ข้อมูลการพากย์ ก็ต้องบอกว่าเป็นช่องใหม่นะครับที่หัดทำนะครับผมสิ่งใดที่ผิดพลาดก็ขออภัยนะครับ จะพยายามพัฒนาทุกๆคลิป นะครับ คลิปต่อๆไปก็จะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับผม สำหรับวันนี้ก็กลับมากันอีกครั้งนะครับผมกับหัวข้อนะครับ ในการ์ตูนเรื่อง GOS หรือ The God of High School นะครับผมที่ตอนนี้กำลังฉายแล้วตอนที่ 11 แล้วนะครับ อีกตอนเดียวก็จะจบแล้วนะครับ อีกตอนหรือ 2 ตอนนี่แหละครับ นะครับ ก็วันนี้ก็มาคุยกับ เรื่องพลังนะครับในการต่อสู้นะครับ ซึ่งเราจะได้เห็นในอนิเมะตอนที่ 11 แล้วนะครับว่า ปาร์คอิลเปียวนะครับ มีความสามารถยังไงนะครับ แล้วก็พระเอกน่ะ มีความสามารถอะไรเริ่ม เรียกว่า เปิดเผยออกมานิดหน่อยแล้วนะครับผม ซึ่งสำหรับคลิปนี้นะครับ ใครเป็นกำลังใจให้ก็กดไลค์กดแชร์ กด คอมเมนต์มาได้นะครับผมติชมได้นะครับผม ก็ไปชมกันเลยนะครับผม ก็ต้องพูดถึงก่อนนะครับผมว่าพลัง ในการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยมีหลากหลายนะครับ อย่างที่ได้บอกไปในคลิปก่อนหน้านะครับ ซึ่งก็มีทั้งการต่อสู้นะครับ ทุกแขนงทุกวิชานะครับ ทุกศาสตร์การต่อสู้นะครับผม ซึ่งในการ์ตูนเนี่ย ตัวละครหลักเป็นชาวเกาหลีนะครับ งั้น ทักษะการต่อสู้ที่เด่นที่สุดในเรื่องนี้ก็คือเทควันโดนะครับผม ซึ่งมีเทควันโด IF เทควันโด แล้วก็มีลีเทควันโด มีต่างๆนะครับ ของเกาหลีเหนือของเกาหลีใต้ผสมปะปนกันไปนะครับ มีทักษะการต่อสู้ หลากหลายยูโดนะครับผม อย่างเช่นเพื่อนพระเอกนะครับ แล้วก็มีทักษะการใช้ดาบ นะครับ ดาบไม้ เดี๋ยวจะไปจะมีกระบองนะครับผม ซึ่งในตอนนี้ในการ์ตูนเนี่ย มันเดินเรื่องมาถึงการต่อสู้ระดับประเทศแล้วนะครับผม ซึ่งในภาคต่อไปเนี่ยมันจะเป็นการต่อสู้ ระหว่างประเทศนะครับ ระดับโลกนะครับ ระดับโลก ซึ่ง ต่อไปเนี่ยก็จะมีศาสตร์การต่อสู้ต่างๆ เพิ่มมากขึ้นนะครับผม ซึ่งเราจะได้เห็นนะครับ ซึ่งก็แล้วแต่วัฒนธรรมการต่อสู้ของประเทศนั้นๆนะครับผม มีฟันดาบ มียกตัวอย่างนะครับ ฟันดาบ มวยปล้ำ หรือว่าทักษะการต่อสู้ต่างๆนะครับผมก็จุดเด่นของแต่ละชาติต่างๆที่เข้าร่วมการแข่งขันนะครับ ก็จะได้เห็นในภาคต่อไปนะครับแต่ผมไม่แน่ใจนะครับในข้อมูลตรงนี้ ว่าจะมาเมื่อไหร่นะครับผมในภาคต่อไปนะครับผมส่วนภาคนี้ก็น่าจะจบที่ระดับประเทศนะครับผมซึ่ง ก็ติดตามชมอีกประมาณ 1-2 ตอนนะครับ ในการ์ตูนอนิเมะนะครับ ส่วนวันนี้เรามาพูดถึงการหยิบยืมพลังของเทพเจ้านะครับหรือ Borrower Power นะครับ ซึ่ง ก็เราได้เห็น จากการ์ตูนใน เก่าๆเมื่อก่อนที่ดังๆนะครับผม ใครที่ทันนะครับสำหรับเด็กยุคนี้อาจจะไม่รู้จักแต่ เด็กยุค 2000 เนี่ยน่าจะรู้จักนะครับผมชาแมนคิงนะครับชาแมนคิง ก็จะคล้ายคลึงกันนะครับแต่ ในที่นี้นะครับชาแมนคิงนั้นเป็นยืมพลังจากดวงวิญญาณนะครับซึ่งอาจจะเป็นวิญญาณเร่ร่อนวิญญาณอะไรแต่ในเรื่อง The God of High School นะครับหรือ GOH ของเรานะ เรียกว่าเป็นการยืมพลังจากเทพ นะครับซึ่งเป็นเทพที่ เราคุ้นเคยนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นเทพที่เราคุ้นเคยนะครับผม ยังจะเห็นได้จาก ปาร์คอิลเปลนะครับปาร์คอิลเปลเนี่ย เทพเจ้าจิ้งจอกเก้าหางนะครับซึ่งเราเห็นในละคร ใน การ์ตูนหลายๆเรื่องอย่างเช่นนารูโตะ นะครับหรือว่าในหนังของญี่ปุ่นเนี่ยเราจะเห็นบ่อยๆปีศาจจิ้งจอกนะครับ ซึ่งเราคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็พระเอกของเรานะครับผมก็เริ่มเปิดเผยพลังออกมาแล้วนะครับซึ่งเราจะพูดกันท้ายคลิปนะครับว่าพลังพระเอกเนี่ยเป็นการยืมพลังของ อะไรมานะครับผม ซึ่งในการ์ตูนเรื่องนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่ามี คนที่ต่อต้านการยืมพลังนะครับนั่นก็คือปู่ของพระเอกนะครับผม ก็คือ จินแทจินนะครับผมชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกนะครับซึ่งเป็น ชายที่ต่อต้าน การหยิบยืมพลังของเทพเจ้าเขาเชื่อว่านะครับทักษะการต่อสู้ของมนุษย์เนี่ย ก็เพียงพอนะครับสำหรับ ในการใช้กับการต่อสู้ ต่างๆนะครับ ซึ่งก็มีอยู่หลายคนนะครับในเรื่องที่ไม่ยืมพลังนะครับซึ่งใช้แต่ทักษะการต่อสู้อย่างเดียวเลยนะครับ ตอนต่อไปนะครับเรามาพูดถึงการหยิบยืมพลังนะครับในการ์ตูนเรื่องนี้นะครับผมก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับการหยิบยืมพลัง ไม่ใช่เพียงแต่การหยิบยืมพลังอย่างเดียวนะครับแต่สามารถ นำสิ่งของหรือ ความสามารถต่างๆของเทพที่เราหยิบยืมพลังเนี่ย มาใช้ได้นะครับมาใช้ได้ อย่างเช่นปาร์คอิลเปียวเนี่ยก็เป็นจิ้งจอกเก้าหางนะครับมีพลังของไฟนะครับก็สามารถควบคุมไฟได้นะครับ ถ้าร่างสมบูรณ์ก็จะ คล้ายจะมีหางจิ้งจอกออกมานะครับผม แล้วก็มีเพื่อนของพระเอกของเรานะครับผม แล้วก็นางเอกนะครับ ไม่ใช่นางเอก เรียกว่าเพื่อนพระเอกผู้หญิงนะครับ ยูมิระนะครับยูมิระ ก็จะเป็นการยืมพลังของลิปโป้นะครับ อย่างที่เราเคยเห็นนะครับ ซึ่งการหยิบยืมพลังของเขาเนี่ย เป็นอาวุธประจำตัวของยูมิระเนี่ยเป็นดาบใช่ไหมแต่ลิปโป้เนี่ยเป็นทวนนะครับ แต่การหยิบยืมพลังคือใช้ในการต่อสู้นะครับ แล้วก็ จุดเด่นของ ยูมิระเนี่ยสามารถเรียกม้าของลิปโป้มาได้นะครับ ซึ่งก็เป็น จุดเด่นอีกจุดหนึ่งนะครับผม ก็ อีกหลายคนนะครับที่ยืมพลังที่ได้เปิดเผยมาแล้วก็อย่างเช่นคณะกรรมการ R นะครับ คณะกรรมการ O นะครับ ก็ใช้ ส่วนเจ้า R ก็ โจ๊กเกอร์เห็นไหมครับ O ก็มังกรนะครับ มังกร ไฟนะครับผม ซึ่งในเรื่องเนี่ยจะเห็นหลายๆคนนะครับที่ยืมพลัง ท่านประธานนะครับ ประธานก็มีพลังเทพนะครับ แต่ยังไม่เปิดเผยในภาคแรกหรือภาคที่2นะครับ ต้อง spoil ไว้นิดหน่อยนะครับ ซึ่งก็ทุกๆคนเนี่ยการหยิบยืมพลังเนี่ย เรียกว่า ยืมพลังมาแล้วใช้ความสามารถ ของตัวเอง ทักษะการต่อสู้ของตัวเองบวกเข้าไปด้วย อย่างเช่น ปาร์คอิลเปียวเก่งเทควันโดก็มีพลังจิ้งจอก แล้วก็ใช้พลังเทควันโด ทักษะการต่อสู้เทควันโดผสมผสานเข้าไปนะครับยูมิระเก่งดาบนะครับ ยืมพลังของลิปโป้ก็ใช้ทักษะของดาบกับลิปโป้พลังของลิปโป้เนี่ยเข้าผสานกันนะครับคณะกรรมการ R นะครับ เก่งการต่อสู้แบบนี้นะครับ มีพลังของเทพเจ้าโจ๊กเกอร์ก็จะใช้ผสมกัน ครับ คังเดวินะครับ คังเดวิก็มีเทพ ที่สามารถรักษาได้นะครับ ก็จะได้เห็น นะครับ ซึ่งทุกคนเนี่ยสามารถเรียกพลังออกมาแล้วแต่ ทักษะการต่อสู้ของตัวเองด้วยนะครับ แล้วก็พลัง ของเทพที่ได้หยิบยืมมาด้วยนะครับ เมื่อมาผสมกันก็จะเป็นการต่อสู้ ที่เป็นวิชาการต่อสู้แต่ผสมผสานของพลังเทพนะครับ ก็จะดูมันมากนะครับ ต่อไปก็จะขยับออกไประดับโลกระดับ จักรวาลเลยนะครับผมต้องบอกไว้ ต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงตอนที่ 11 แล้วนะครับ เราก็เห็นพลังของพระเอกเริ่มโผล่มานะครับ เปิดเผยมานะครับ ก็ต้องสปอยไว้ตรงนี้เลยนะครับ ว่าพระเอกเนี่ย เป็นคนเดียวที่ไม่ได้หยิบยืมพลังนะครับ พลังของพระเอกนี้เป็นพลังที่ไม่ได้หยิบยืมมานะครับ แต่จะเป็นพลังที่มาจากไหนนั้นยังไม่บอกในตอนนี้นะครับผม ก็หวังว่าวันคลิปนี้ก็ น่าจะชัดเจนขึ้นนะครับผมสำหรับพลังต่างๆ ก็ ขอขอบคุณนะครับคำติชมคลิปก่อนๆเรื่องเสียงเบาเรื่องข้อมูลที่ยังไม่แน่นนะครับผม ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเรานะครับ ให้ได้ 1,000 Subscriber นะครับโดยไวด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ มาแค่นี้ก่อนนะครับ คลิปต่อไปเราจะทำเรื่องอะไร คลิป อะไรนั้น ใครอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ เกี่ยวกับเรื่อง GOS นะครับ The God of High School นะครับผมข้อมูลต่างๆ ผมจะพยายามหามา ให้ได้เยอะๆนะครับ ต่อไปนะครับจะพยายามพัฒนานะครับผมอันไหนที่ผิดพลาด ก็จะขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมอย่าลืมกด Subscribe ให้กำลังใจผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม